เย้ สวัสดีค่ะทุกคนฟรีน สโรชานะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับโชว์ Valentino นะคะ Fall Winter สองพันยี่สิบห้า ตื่นเต้นมาก ๆ ตั้งแต่เริ่มโชว์จนถึงจบโชว์มันคือเซอร์ไพรส์มันคือความ Amazing ที่เกิดขึ้นมันแบบ ระหว่างโชว์มันดีมาก ๆ แล้วก็เพลงเพราะมาก ลุคแต่ละลุคที่ออกมาก็คือ ว้าว น่าตื่นเต้นไปหมดเลยอยากลองใส่ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับทริปนี้ด้วยกันกับฟรีนนะคะ See you ค่ะ Bye.